เฮ้ยดูหมาแจ้งแจ้ง แล้วไอพีเข้า
มาเร็วๆหน่อยจะค่ำแล้วช่างใหญ่ทั้ง3คน โอ้นะครับวันนี้ต่อไฟนะครับ ชุดที่2นะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับต่อไปแล้วชุดใหญ่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบนะครับ
อันนี้ชุดใหญ่กว่าอีก
นี่ อันนี้ใหญ่กว่าอีกนะครับนี่
จอดตั้งแต่เที่ยงได้ทำบ่ายสอง
เอา เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ
เออแล้ว
ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ว่า
ข่าวดีก็คือว่า
ประกบนะครับประกอบคืนนะครับทีนี้ก็
ตอนนี้พวกสมาชิกสภาพวกนักการเมืองอะไรสามารถเดินหา
หลังจากที่ติดตั้งสวิตช์เสร็จนะครับแล้วก็จะเปิดโชว์ให้ดูนะครับ
แบบเดินแบบเปิดตัวเลยนะเดินได้
นอกนั้นไฟนะครับผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับร้อยสาย สายดิน สายไฟนะครับต่อเรียบร้อย
พวกนายกพวกอะไรจะเดินหาเสียงช่วยกันยังไงก็ได้
นี่ก็ให้ ทีมงาน ช่างเขาประกบ พวกสวิตช์นะครับควบคุมนะครับ
มองไม่ได้มองไม่ได้
ให้มันเสร็จก่อนนะครับ
มองไม่ได้เลยผู้สมัครใหม่ก็มองไม่ได้ก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นที่วางโทรศัพท์นะครับสวิตช์ควบคุมไฟ
แต่ว่าต้องมันในรูปก่อนนะถ่ายรูปได้
อ้วนอันนี้เอา
แต่อย่างพวกเรากับทีมงานพวกเราเลยเนอห้ามมอบ
ไม่เอาไว้ข้างล่างแล้วลูก ไม่เอาหมุนมาข้างล่าง พี่ชอบข้างบนงี้ อย่างนี้นะ
ไปงานได้แต่ไป
แบบนี้ใช่ไหม อ้าวโอเค
ได้เราต้องไปแจ้งเขา แจ้งเจ้าภาพว่าผมไม่สามารถ
เปิดไฟนะดูหน่อยเร็วอ้วนเร็ว โปรโมทสักหน่อย
อันนี้เลยพ่อไอ้นี่
ดับแรกเปิดเดี๋ยวเอา
เอาเก้าอี้ออกก่อนให้มันดูจัดสถานที่ดีๆ
เปิดสวิตช์กุญแจ สูงต่ำก่อน เช็คระบบนะครับ ทีนี้ไฟผ่าหมาก โอเค เอาไฟเลี้ยวปิดหมากเลี้ยวก่อนซ้ายขวา ฝั่งนี้มั่ง เอาทีนี้ไฮไลท์ของเราข้างล่างไฟรีโมท <laughs> นี่เอาฮึบฮึบนี่ระบบไฟรีโมทนะครับควบคุมโดย คน อ้วนๆหน้าตาดีหน่อยนะครับ <laughs> ยังหัวเราะอีก เอาทีนี้ไฟตรงกลางมั่ง เฮ้ย ไฟตรงกลางนี่ไฮไลท์ นี่ อีก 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 step step นี้แหละที่เราต้องการนี่แจ๋ว
เดี๋ยวครับ ร้านคุณภาพ
โอเค
ที่นี่ที่เดียว
ชอบเป็นการ
นั่นนะนั่นนะไปละ เดี๋ยวหาเสื้อให้อีกตัวเด้อ เสื้อนี้รู้สึกว่าแน่นละ XL โอเค ไปละ